สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูหมี่ขยุ้มสมัยเด็กๆนะคะ นี่เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เอาเส้นมาแช่ก่อนเนาะ นี่มีหมูสับ แล้วก็มีผักด้วยนะคะ เรามาลวกผักกะหล่ำก่อนเนาะ เราหั่นกะหล่ำและเรามาลวกก่อน ลวกแค่ให้มันยุบก็พอนะคะทุกคน ให้มันกรอบๆ นี่เราเอามาแช่น้ำไว้ มาน็อกน้ำไว้นะคะ นี่ทีเนี้ยเรามาลวกหมูก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะ ลวกหมู นี่ลวกหมูสับนะคะทุกคน เตรียมไว้ นี่เป็นไงคะ แล้วมา อันนี้เราเพิ่มเติม เราใส่หมูหมักเข้าไปด้วย โรยหน้าจะได้อร่อยอร่อยนะคะทุกคน นี่ เรามาลวกหมูหมักกันค่ะทุกคน มันจะนานนิดนึง อะไรเนี่ยยังไม่พออีกเหรอ <laughs> โอเค มานี่เสร็จแล้ว แป๊บเดียวเสร็จ นี่เรามาลวกเส้นค่ะทุกคนเนี่ยน้ำเราอุแล้วเนาะ เราก็เลือกเส้นหมี่กัน นี่แป๊บเดียวค่ะ ลวกเส้นหมี่แป๊บเดียวเท่านั้นก็สุกแล้วค่ะเส้นหมี่ เอาขึ้นไปน็อกน้ำไว้เหมือนกันค่ะทุกคน นี่เรามาน็อกน้ำไว้แล้วนะคะเนี่ย โอเค ทีนี้เรามาเตรียมทำหมี่ขยุ้มกันเลยทีนี้เราใส่น้ำตาลก่อนนะคะ นี่เราเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะทุกคน แล้วก็ใส่มะนาว บีบมะนาวเข้าไป แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาเข้าไปตอนนี้ด้วยเลย นี่เป็นไงคะทุกคน เขย่านานจังเลยน้ำปลาใส่ผงนัวด้วย ต้องมีผงนัวถึงจะอร่อย นี่ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายอีกสักนิดนึงนะคะ เราใส่น้ำส้มสายชูให้มันหอมสักนิดนึง นี่ แล้วก็ใส่พริกผง นี่ โอเค เรามาคนให้น้ำตาลละลายสักนิดนึงก่อนนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ เราใส่ผักก่อนนะคะ แล้วก็ใส่หมี่ลงไปค่ะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียวน้ำมันหมูค่ะ อันเนี้ยหอม มันจะทำให้เราหอมน่าทานขึ้นไปอีกค่ะทุกคน นี่เป็นไงน่าทานไหมคะทุกคน นี่สีสันดีมาก แล้วเราก็ใส่หมูสับเข้าไปนะคะ นี่รสชาติเราก็จะได้อร่อยขึ้นไปอีก นี่จัดจานแล้วเป็นไงคะ น่าทานไหมคะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยมากๆค่ะทุกคน